คุณกุ้งมีปัญหาสะเก็ดเงินขึ้นบริเวณหน้า
ใช่ค่ะ
ตรงไหนฮะ
ช่วงเนี้ยค่ะช่วงหน้าเลยค่ะ
หน้าผากเลย
หน้าทั้งหน้าเลยค่ะใช่ค่ะแล้วลำคอแล้วก็ต้นคอ
ทั้งหน้าเลยเหรอฮะ อ๋อฮะมันขึ้นรุนแรงยังไงฮะมันขึ้นเป็นจังหวะหรือว่ามี
เป็นผื่นนะคะแล้วก็ มันแห้งจะเป็นสะเก็ดอะค่ะ
ครับ
ขาว
ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่า
ๆเป็นผิวหนังอักเสบค่ะ
ผิวหนังอักเสบ
ใช่
เอออาจารย์ครับสะเก็ดเงินกับผิวหนังอักเสบนี่มันใช้คำเรียกอันเดียวกันไหมฮะ
หมออาจจะมองดูแค่นั้นนะคะ
อืม
อาจจะยังไม่ได้ตรวจอะไรหลายอย่างที่จะใช้พิจารณาว่าเป็นอะไรกันแน่
อืมอืม
เพราะว่าถ้าขึ้นแถวไรผมนี่เซปเดิมก็เป็น หรือเป็นผื่นไขมันอักเสบนะฮะ
ครับ
หรือบางคนก็เรียกผิวหนังอักเสบค่ะ
ก็เรียก อ่าฮะแล้วมีความผิดปกติด้านอื่นไหมฮะ
ก็เนี่ยมันก็จะเป็นแบบถ้าไปหาหมอก็มียามาทานใช่ไหมคะก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจะยุบลง
3 ปีที่ผ่านมาคือหมอบอกเป็นผิวหนังอักเสบ
แล้วก็พอมารู้พอมา พอหลังๆนี่ก็มาตรวจอีกทีใช่ไหมคะก็เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยค่ะ
ครับ อ๋อคุณหมอท่านอื่นก็บอกว่าเป็นสะเก็ดเงิน
ใช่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 ค่ะ
แล้วรักษายังไงฮะ
ก็ พอดีมาดูรายการเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฮะตอนนั้นก็คือคุณหมอรักษาให้วิธีการรักษาก็คือ
รายการ ใช่ก็ต้องกินต้องทาอย่างนี้ตลอดนะคะ
ก็ให้กินยาทายากินยาทายา
ใช่ เพราะมันไม่มีวิธีรักษาค่ะไม่มียารักษา
แล้วไปรู้ได้ไงว่ามันคือสเตียรอยด์
ก็คุณหมอก็บอกตรงๆอะค่ะ
อ๋อก็อ่ะเสร็จแล้วก็คือมารู้จักกับบิม
ใช่ ใช่รายการเนี้ยค่ะพอเปิดทีวีดูพอดีแล้วก็ ก็เลยโทรมาถามรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลยก็แบบ
อ่าฮะ
สั่งจากพี่เขาที่ในรายการเนี้ย
ครับครับ
ที่เขาออกรายการนะ
อืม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 
มันโชว์เบอร์ใช่ไหมคะก็เลย โทรไปแล้วก็สั่งมาทานนะคะ
ทำไมถึงเชื่อว่าจะช่วยได้
ก็มันไม่มีวิธีอื่นแล้วไงคะไม่รู้จะทำยังไงแบบไปหาหมอ
เคยไปลองยังฮะลองวิธีอื่นยังฮะหาหมอจีนฝังเข็ม
ไม่ไม่ค่ะก็
แผนโบราณยาหม้อ
ไม่ค่ะไม่ ก็เนี่ย
ไม่เอาเลย
มันแบบไม่มีไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ดูในเน็ตด้วย
ครับ
เนี่ย
อ่าลองศึกษา
อะไร ใช่ลองศึกษาว่าคนที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหมคะดูในเน็ตของบริษัทเนี้ยค่ะเปิดดู ก็เลยเห็นคนเขาทานกันใช่ไหมคะก็เลยตอนแรกทานเนี่ยเช้าสองเย็นสองใช่ไหมคะก่อนอาหารเนี่ย
ครับ สีอะไรฮะ
สีส้มค่ะ
สีส้มนะฮะอ่า
ค่ะใช่ ตอนแรกทานแรกๆเนี่ยจะเห่อขึ้นมาเต็มเลยตกใจมาก
อืม
แล้วก็ลองดูในเน็ตดูใช่ไหมคะให้เขาให้ลดปริมาณลงเหลือ หนึ่งเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งก่อนอาหาร
ช่วงแรกเป็นหายหาย
ใช่ค่ะเป็นหายหาย
ขณะที่ทานก็ยังมีขึ้น
ใช่ค่ะใช่
ถ้างั้นต้องถามอาจารย์พิเชษว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น บิมสีส้ม เข้าไปทำอะไรบ้าง
ผมว่า ก่อนอื่นให้อาจารย์อำไพพูดถึง ต้นเหตุ
ของสะเก็ดเงิน
ของสะเก็ดเงินก่อนนะครับแล้วเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของ
ได้ครับ
TH1 TH2 TH17 บังเอิญอาจารย์อำไพเพิ่งจะอ่านมาสดๆร้อนๆจะได้อธิบาย
อืม เชิญครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวผมจะตบท้ายทีหลัง
อย่างที่น้องเขาพูดก็ถูกนะคะว่ามันไม่มีวิธีรักษาให้หาย เพราะว่าโรคสะเก็ดเงินนี่มันเป็นโรคกรรมพันธุ์ หรือไม่งั้นก็มันเกิดการกลายพันธุ์ของยีนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคนี้ขึ้น ซึ่งเขาพบว่า ในโรคสะเก็ดเงินเนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะมี ตัว T cell เนี่ย T helper cell เนี่ย สองสามตัวที่มันจะวิ่งไปที่ มันจะไปบริเวณใต้ผิวหนังนะฮะ
ครับ
แล้วมันก็จะไปหลั่งสารหลายชนิดเลยนะฮะมันมีทั้ง
อืม
TH1 TH2 และ TH17 ที่ไปนะฮะ
ครับ
TH1 ก็จะไปหลั่ง TNF alpha ที่นั่นนะฮะ TH2 ก็จะไปหลั่ง interleukin 1 beta แล้วก็ interleukin
อืม
6 ซึ่งทั้ง 3 ตัวนี้จะก่อให้เกิดการอักเสบของผิวหนัง ส่วน TH17 ก็จะหลั่ง 2 ตัวก็คือ interleukin 17 กับ interleukin
ครับ
22 ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้ผิวหนังเนี่ยเกิดการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เมื่อผิวหนังมันเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วแบ่งตัวรวดเร็วมันก็จะดันกันขึ้นขึ้นขึ้นมา
อืม
ชั้นบนสุดมันไม่ได้รับน้ำได้รับอาหาร
ครับ
มันก็จะตายแห้งเป็นสะเก็ด และอีกตัวหนึ่งที่ไปอีกตัวหนึ่งที่มีผลก็คือเขาพบว่าร่างกายคนคนนั้นน่ะจะมี T regulator ต่ำนั่นก็คือเขาตรวจ
อืม
interleukin 10 ซึ่ง T reg เป็นตัว
ครับ
หลั่งมันมีปริมาณต่ำ
อืมฮึอืม
นะฮะอันนี้ก็
ที่มาของ
ที่มาของโรคสะเก็ดเงินฮะ
โรคสะเก็ดเงินอ่ะ
ทีนี้แคปซูล4แคปซูล
ครับ
ทำไมบางคนใช้แล้วหายภายในไม่กี่วัน
อืม
บางคนใช้แล้วยิ่งเห่อขึ้นมา
ครับ
บางคนใช้แล้วก็เฉยๆ
อ่า
ผมว่าประการแรกเดียวขึ้นอยู่กับ ความรุนแรงของอาการ นะฮะของสองอาหารที่กินในช่วงจังหวะนั้น
ครับ อืม อืม
อารมณ์
อืมฮึ
แล้วก็อากาศนะครับ
อืม
ก่อนอื่นต้องบอกว่า คนที่เป็นสะเก็ดเงินสิ่งที่กินไม่ได้เลยก็คือ ผลิตภัณฑ์จากข้าวสาลี
อ่า
อย่างเช่นขนมปัง มีเหลืองกินไม่ได้เลยนะกินแล้วเห่อ
ครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ครับมีเหลืองกินไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อากาศชื้นๆโอกาสเป็น รุนแรง อารมณ์หงุดหงิดมาเลยเพราะฉะนั้น3อนะครับเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะที่มันเห่อขึ้นมาไอ้3อนี่มันมาด้วยหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ
อืม
นี่ บางรายที่หายเลย4เม็ดแคปซูล 2-3 วันก็หายเลยแล้วก็ดีบอกว่าดีมากๆแต่ต่อมาระยะหนึ่งก็พบว่าเอ๊ะทำไมมันกลับมาใหม่
ครับ กลับมาเป็นใหม่
เพราะฉะนั้นไอ้โรคสะเก็ดเงินน่ะขอบอกตรงๆว่าผมปวดหัวกับมันมากๆ <laughs> นี้ตอนหลังเนี่ยก็ปวดหัวกับมันมา2-3 ปีนะครับ
ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยเราก็รู้ว่าโอเคอย่างที่อาจารย์นำไพพูดมันเกิดขึ้นจาก TH1 ก็มาก TH2 ก็มาก TH17 ก็เยอะนะฮะมันตัวที่ไม่เยอะมีอยู่ตัวเดียวคือ
อ่า
Treg
เออฮะ
มันเกิดน้อยเกินไป
ครับ
นะ แคปซูลที่พูดถึงเนี่ยมันลดทั้ง TH1 TH2 และ
สีส้ม อืม
TH17
อืมฮึ
แต่สิ่งที่มันไม่ลด คือสิ่งที่มันไม่สร้างคือ Treg คือเรายังไม่รู้ว่ามันลดเพราะอะไรถ้าหากใครเป็นกินน้ำมังคุดก่อนแล้วก็แคปซูล2แคปซูลต่อวัน
อืม ครับ ครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเช้ามาเป็นน้ำมังคุด
ต่อกินร่วมกันได้
ร่วมกันได้เลยนะฮะ
ครับกินร่วมกันได้
อ่าฮะ
นะครับ มันก็จะมีการลดลงของ TH1 TH2 TH17
ครับ
แต่ Treg มันจะสร้าง นะครับ
เพิ่มขึ้น
ในการลด TH1 TH2 อย่างเนี้ย มันลดไปแล้วยังมี TH1 ซึ่งสูงกว่า TH2
ครับ
เพราะอาการความต้านทานของเราก็สิ่งแปลกปลอมมันยังมีอยู่
อืม
มันไม่ใช่ลดลงจนกระทั่งติดดิน
ครับ
นะครับเพราะนั้นเป็นเงื่อนไขที่ควรที่จะต้องใช้อย่างดีนะครับ
อืม อ่าฮะ
ก็ใช้2แคปซูลต่อวันนะครับแล้วก็น้ำมังคุด1ซองต่อวัน ครับ
ทานอย่างนี้มา
แล้วก็มีแล้วก็สำหรับคนที่เป็นรุนแรงมากๆแล้วมีครีมสำหรับทา
อ๋อใช้ครีมอยู่ค่ะใช้ตลอดค่ะดีมากค่ะ
ครับ ดีไหม ครับ
เออคุณกุ้งใช้มานานแค่ไหนแล้วครับ
5 เดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้5 เดือนผ่านไป
ค่ะ
มีอาการกลับมาวนกลับมาอีกไหมฮะ
ก็ต้องคุม3อนี้ให้ได้ค่ะ
ต้องคุมสามอนี้ด้วย
แล้วก็ทานอันนี้ด้วยค่ะ
อ่าฮะยาหมอก็ไม่ต้องใช้
ไม่ใช้ค่ะไม่ใช้
ไม่ต้องใช้สเตียรอยด์แล้ว
เพราะอันตรายมาก
โอ้ก็คือกลัวเหมือนกัน
ใช้กลัวมาก
นะฮะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ก็ต้องทานอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่าฮะอาจารย์ครับ
คงต้องอาจจะลดขนาดลงนะครับแต่อย่าไปคิดอย่าไปกังวลมากเพราะกินแล้วผิวสวยหน้าใสใช่ไหม
ใช่
อารมณ์ดีต่างหากใช่ไหม
คือในสูตรสีส้มนี้ใช่ไหมฮะทานต่อไปเรื่อยๆได้
ใช่ค่ะ
คือตัวที่น้ำมังคุดเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆน้ำมังคุดนะครับกินไปเถอะ
อืม อ่ะเอาล่ะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับคือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับจึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ